เปิดบริการวันแรกวันนี้นะครับ 7 เมษายน 2566ดูบรรยากาศผู้จัดการกำลังทำเอกสารอยู่ครับ 7 เมษายน 2566 นะครับอเมซอนปตท.บ้านหนองแปนเปิดบริการแล้วนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส เปิดใหม่ก็คึกคัก เครื่องก็ใหม่ เปิดใหม่บริการใหม่ สวัสดีครับ โน่นครับ station ปั๊มน้ำมันใหม่แห่งบ้านหนองแปนนะครับปตท.อยู่ติดกับ สำนักงานเทศบาลตำบลหนองแปน สถานที่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ กำลังก่อสร้างกันอยู่ห้องน้ำห้องท่าเสร็จแล้วครับ Cafe Amazon นี่ครับมุมนี้ ผู้เฒ่าพาเที่ยวไม่ได้พาเที่ยวที่ไหนครับวันนี้มาเที่ยวที่ปตท.หนองแปนที่เปิดใหม่นะครับ Cafe Amazon